สาวๆวัย สี่สิบ up ทุกคนรู้ไหมคะว่าอาการแห้งแสบคันต้นเหตุมันเกิดจากอะไร มันไม่ใช่ว่าเราต้องทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ มันเกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนมันลดลง มันทำให้คอลลาเจนลดลง แล้วทำให้ความชุ่มชื้นในบริเวณจุดซ่อนเร้นลดลงด้วย มันเลยมีอาการแห้งแสบคันจนถึงอักเสบ เมื่อเอสโตรเจนลดลงค่ะ มันทำให้เกิดเหตุการณ์ดังนี้ อันที่หนึ่งความต้องการทางลดลงหรือแทบจะไม่มีอารมณ์ร่วมเลยค่ะ อันที่สองเลือดที่ไปไหลเวียนบริเวณอุ้งเชิงกรานมันลดลงค่ะทำให้ระบบประสาทสัมผัสมันลดลงมันก็ทำให้ไม่มีอารมณ์ค่ะสามนะคะสำคัญมากๆน้ำหล่อลื่นลดลงค่ะ ตรงนี้แหละที่ทำให้เราไม่อยากมีกิจกรรมเพราะมันจะเจ็บมันจะแสบ ปัญหาแบบนี้มีวิธีแก้นะคะ ข้อแรกเลยง่าย ๆนะคะ หาสารหล่อลื่นที่ไม่ระคายเคืองมาใช้ อันที่สองค่ะหลีกเลี่ยงการใช้สบู่ค่ะ เพราะตรงนี้มันเป็นด่างแล้วมันทำให้เสียสมดุล มันจะยิ่งอาการหนักขึ้นค่ะสามจัดการความเครียดแล้วก็หมั่นออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงมีความพร้อมสี่นะคะสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ up การมีกิจกรรมคู่รักบ่อยๆ มันจะทำให้เลือดไหลเวียนบริเวณอุ้งเชิงกรานได้ดีขึ้น และมันเป็นการดูแลความยืดหยุ่นของบริเวณน้องสาวอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสาเหตุที่แท้จริงคือการขาดฮอร์โมนค่ะ แต่การเติมฮอร์โมนสังเคราะห์มันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงการเกิดเต้านม และมะเร็งมดลูก ทางเลือกก็คือว่าเราควรจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ที่มีงานวิจัยรองรับว่าไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งนะคะ ได้แก่สารสกัดตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลีค่ะ ตัวนี้มีการรับรองการใช้มายาวนานมากกว่า สิบ ปี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก บรรจุอยู่ใน Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ได้รับการรับรองจากอย.แคนาดาให้เคลมประสิทธิภาพบนกล่องของสินค้าได้เลย และยังรวบรวมสารสกัดอีกถึง สิบหก ชนิดจาก ห้า ประเทศทั่วโลก ล่าสุดได้รับรางวัลนวัตกรรมจากงาน Invention Geneva ที่สวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสินค้าสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ up ตัวแรก และตัวเดียวในประเทศไทยได้รับรางวัลการันตีระดับโลก เพียงวันละ สอง เม็ดก่อนนอนพรพัฒน์ confirm ว่านี่คือสูตรที่ดีที่สุดสำหรับจัดการอาการแห้งแสบคันสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ up อย่างแน่นอนค่ะ